บทบาทพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยใส่สายระบายทรวงอก ระบบทางเดินหายใจมีความสำคัญต่อมนุษย์ หากเกิดความผิดปกติหรือได้รับการผ่าตัดทรวงอก จะทำให้เกิดการคั่งค้างของอากาศ น้ำ เลือด และสารเหลวในช่องเยื่อหุ้มปอดได้ แพทย์จึงต้องใส่สายระบายทรวงอกในช่องเยื่อหุ้มปอด ดังนั้นพยาบาลจึงต้องมีความรู้ ความเข้าใจ เพื่อให้การพยาบาลผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยคลิปนี้จะอธิบายวิธีการใส่สายระบายทรวงอกแบบ หนึ่ง ขวด สอง ขวด และ สาม ขวดต่อ suction ค่ะ คลิปนี้ได้จัดทำขึ้นมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการใส่สายระบายทรวงอกอย่างถูกต้องและปลอดภัย สอง เพื่อให้บุคลากรด้านการพยาบาลสามารถต่อชุดสายระบายทรวงอกได้อย่างถูกต้อง สาม เพื่อให้ผู้ป่วยไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากการใส่สายระบายทรวงอก สี่ เพื่อให้บุคลากรในโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชมีความรู้ความสามารถในการดูแลผู้ป่วยที่ใส่สายระบายทรวงอกอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ การใส่สายระบายทรวงอก หมายถึงการใส่ thoracic catheter เข้าไปในช่องทรวงอก เพื่อระบายอากาศหรือน้ำออกจากช่องทรวงอก เพื่อแก้ไขปัญหาจากการมีลมรั่วในปอด มีเลือดคั่งในปอด มีน้ำคั่งในปอด หรือระบายเลือดและลมออกจาก mediastinum หลังการผ่าตัดหัวใจแบบปิด และเพื่อช่วยให้ปอดมีการขยายตัวอีกครั้ง และคงไว้ด้วยแรงดันปอดที่เป็นลบตามปกติค่ะ ข้อบ่งชี้ในการใส่สายระบายทรวงอก Pneumothorax Tension Pneumothorax Hemothorax Pleural Effusion Empyema หลังการผ่าตัดเปิดทรวงอก อุปกรณ์สำหรับการต่อสายระบายทรวงอก มีดังนี้ค่ะ ขวด ไอ ซี ดี Sterile Water ชุดแท่งแก้ว สายยางเหลือง แบบสั้นและยาว เทปกาว Vacuum Regulator วิธีการต่อสายระบายทรวงอกแบบระบบ หนึ่ง ขวด หรือ One Bottle System เตรียมขวด ไอ ซี ดี แบบ sterile technique เติมน้ำ Sterile Water ลงในขวด นำจุกยางที่มีแท่งแก้วสั้นหนึ่งยาวหนึ่งมาต่อกับขวด ไอ ซี ดี ให้สนิท ระมัดระวังไม่ให้มือสัมผัสแท่งแก้วด้านใน โดยให้แท่งแก้วจุ่มอยู่ใต้น้ำ สองถึงสาม เซน ต่อสายยางเหลืองกับแท่งแก้วยาวโดยปลายสายให้ต่อกับผู้ป่วย และแท่งแก้วสั้นเปิดสูดอากาศ การต่อแบบระบบ One Bottle System สามารถป้องกันไม่ให้อากาศภายนอกไหลเข้าช่องเยื่อหุ้มปอด เหมาะสำหรับระบายของเหลวหรือลมค่ะ ต่อไปเป็นการต่อสายระบายทรวงอกแบบระบบ สอง ขวด หรือ Two Bottle System เหมาะสำหรับระบายของเหลวและลมร่วมกันค่ะ โดยการต่อแบบ Two Bottle System สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เตรียมขวด ไอ ซี ดี สอง ขวดแบบ Sterile Technique ซึ่งประกอบไปด้วยขวดที่ หนึ่ง เป็นขวด Water Seal และขวดที่ สอง เป็นขวด Collection ค่ะ เติมน้ำ Sterile Water ในขวด Water Seal สี่ร้อยถึงห้าร้อย มิลลิลิตร นำจุกยางดำที่มีแท่งแก้วสั้นหนึ่งยาวหนึ่งมาต่อกับขวด Water Seal โดยให้แท่งแก้วยาวอยู่ใต้น้ำ สอง เซนติเมตร จากนั้นนำจุกยางดำที่มีแท่งแก้วสั้นสองอัน ต่อที่ขวด Collection และสายยางเหลืองสั้นต่อที่ระหว่างแท่งแก้วยาวของขวด Water Seal กับแท่งแก้วสั้นของขวด Collection และแท่งแก้วที่สั้นที่ยาวกว่าของขวด Collection ต่อกับสายยางที่ต่อจากผู้ป่วย ส่วนแท่งแก้วสั้นในขวด Water Seal จะเปิดสูดอากาศภายนอกค่ะ อันดับต่อไปเป็นวิธีการต่อแบบระบบ สาม ขวดต่อ Suction หรือ Three Bottle with Suction System ค่ะ ระบบนี้สามารถต่อแบบเดียวกันกับระบบ Two Bottle System แต่เพิ่ม Thoracic Suction สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เตรียมขวด ไอ ซี ดี หนึ่ง ขวด ให้เป็นขวด Suction Control เติมน้ำในขวด Suction Control นำจุกยางดำที่มีแท่งแก้วสั้นสองยาวหนึ่งต่อกับขวดโดยให้ปลายแท่งแก้วยาวจุ่มใต้น้ำ สิบ เซนติเมตร นำสายยางเหลืองสั้นต่อกับแท่งแก้วสั้นในขวด Water Seal ปลายสายอีกด้านต่อกับแท่งแก้วสั้นในขวด Suction Control ค่ะ ส่วนแท่งแก้วที่เหลือในขวด Suction Control ต่อกับ Vacuum Regulator ค่ะ นำขวด ไอ ซี ดี ที่ต่อไว้มาต่อกับสายระบายทรวงอก วางขวด ไอ ซี ดี ต่ำกว่าทรวงอก สองถึงสาม ฟุตค่ะ ในการต่อ ไอ ซี ดี ที่อยู่ในตำแหน่ง chest wall แบบระบบ สอง ขวด จะพบว่ามีการเคลื่อนของน้ำในแท่งแก้วยาว ในขณะที่ผู้ป่วยหายใจเข้า เรียกว่า fluctuate ค่ะ ส่วนในระบบ สาม ขวดต่อ suction จะพบการ fluctuate ของน้ำในขวด Suction Control ค่ะ การพยาบาลและการดูแลหลังใส่ ไอ ซี ดี หนึ่ง ประเมินสภาพผู้ป่วยเพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อน เช่น ภาวะ bleeding ภาวะ subcutaneous emphysema ภาวะ infection ภาวะ re-expansion pulmonary edema โดยสังเกต บันทึก ลักษณะ สี และปริมาณ content และลักษณะการหายใจของผู้ป่วย หากมีอาการดังกล่าว ให้รีบรายงานแพทย์ทันทีค่ะ สอง การพยาบาลเพื่อให้สายระบายทรวงอกมีประสิทธิภาพ ดูแลระบบการทำงานต้องเป็น closed system ตรวจสอบข้อต่อต่างๆ เพื่อป้องกันการเลื่อนหลุด หรือใช้เทปกาวปิดยึดบริเวณข้อต่อต่างๆ จัดสายระบายให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่หักพับงอ วางขวด ไอ ซี ดี ให้ต่ำกว่าทรวงอก สองถึงสาม ฟุต ป้องกันขวดล้มแตกโดยวางขวดไว้ในตะแกรง หากพบมีการอุดตันสาย ให้บีบรูดสายระบายบ่อยๆ ทุก สามสิบถึงหกสิบ นาทีในช่วงแรก หลังจากนั้นทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือตามความเหมาะสม โดยบีบรูดสายระบายยาวไม่เกิน สี่ นิ้ว ดูแลให้ปลายแท่งแก้วของขวด Water Seal จุ่มใต้น้ำ สองถึงสาม เซน สังเกตการกระเพื่อมขึ้นลง Fluctuate ของระดับน้ำในแท่งแก้วยาวที่จุ่มใต้น้ำ หายใจเข้าระดับน้ำขึ้น หายใจออกระดับน้ำลง หากไม่พบการเคลื่อนที่ของน้ำในแท่งแก้ว ให้รายงานแพทย์ ห้าม clamp สายระบายทรวงอก โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่มีลมรั่วตลอดเวลา เพราะอาจทำให้เกิดภาวะ Tension Pneumothorax และ Mediastinal Shift ในกรณีเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ให้ clamp สายไว้ก่อน และคลาย clamp ทันทีหลังแขวนขวดต่ำกว่าระดับทรวงอก เปลี่ยนขวด Collection เมื่อมี content ออก สามส่วนสี่ ขวด หรือปลายแท่งแก้วอยู่ใต้น้ำเกิน ห้า เซนติเมตร บันทึกลักษณะสี content ในแต่ละเวร เปลี่ยน dressing แผลวันละครั้ง ตรวจสอบตำแหน่งความลึกของสายระบายทุกครั้ง ดูแลให้ออกซิเจนตามแผนการรักษา สังเกตอาการ ลักษณะการหายใจ ปัจจุบันมีการพัฒนาทางการแพทย์สำหรับการต่อ ไอ ซี ดี ดังนี้ Thoracic Wall Suction ใช้ต่อโดยตรงจากขวด ไอ ซี ดี ขวดที่สองได้เลย สามารถควบคุมความแรงของ suction ได้ง่าย แรงดูดมากเกินไป จะทำให้ปอดขยายเร็วเกินไปหรือเกิดบาดเจ็บได้ Thopaz เป็นอุปกรณ์ที่ต่อจากสาย drain จากตัวผู้ป่วย แทนการต่อ suction แบบสามขวด ข้อดีคือ ผู้ป่วยสามารถเคลื่อนไหวร่างกายและปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเองได้สะดวก แต่อุปกรณ์นี้มีค่าใช้จ่ายที่ผู้ป่วยต้องจ่ายเงินเองค่ะ หอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรมหัวใจ และหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตโรคหัวใจ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอการต่อ ไอ ซี ดี รวมทั้งเนื้อหาการดูแลผู้ป่วยหลังจากการใส่ ไอ ซี ดี จะเป็นประโยชน์สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ที่สนใจในวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ